อีกแถวนึง เค อีกหนึ่งแถวในกระดาน ดอกเดียวพันสอง อุ้ยดอกนี้แปดร้อยดู เนี่ยครับถ้ามันมีวายมันจะจ่ายแรงครับผมอุ้ย โอ้ยมีวายคำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรได้รับชมนะครับผมไม่นำให้เล่นตามหรือทำตามนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะจ๊ะเด็กๆกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ เจ็ดแปดเก้า ลาสเวกัส นะครับผมกับผมคนเดิมพี่กล้วยนะครับผมมาวันนี้เรามาเล่นเกม Wi-Fi Work กันนะครับทุน สองพัน เบ็ดยี่สิบ บาทแม่นแดบ อุ้ยแล้วเข้า free game อย่างรวดเร็วแล้วยังไงครับเข้า free game อย่างรวดเร็วอย่างนี้ เข้าเร็วหมายถึงอะไรครับ เข้าเร็วหมายถึง ไม่ค่อยจ่าย หรือเปล่า มาดูกันนะครับผม เกมนี้ต้องการ Y ครับ Y มาเรียงตัวกันสวยๆเนี่ยจ่ายโบ๊ะบะโบ๊ะบะนี่แรงมาก นี่ คิว โบ๊ะเข้าไปเนี่ยจ่ายแบบเนี้ยจะมันจะไม่ค่อยแรงนะครับแต่ถ้ามี Y เข้ามาแทรกเนี่ย มันจะโบ๊ะบ้ามากเลยนะครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ย Y ตัวเนี้ยครับ Y ตัวเนี้ยครับ ถ้าใน free game ถ้ามันไม่จ่ายมันจะค้างไว้อยู่นะครับไอ้มันจ่ายแล้วมันก็จะโบ๊ะอย่างนี้ครับผม บึ้มอย่างนี้แรงๆ ปึ้มแรงๆไปแรงไปโอเค เรื่องห้าร้อยเจ็ดสิบรางวัลก้อนโต โบ๊ะเข้าไปโอเคไม่มา โอเค ยังไง เออ ไอหมวกเทศกาล หกร้อยยี่สิบนะครับผมมา ไปกันต่ออุ้ยนี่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 วายอย่างนี้ครับวายอย่างเงี้ยครับวายสองแถวเงี้ยโหดมาก หกร้อยครับผมโอ้ย บางใหญ่กันเลยทีเดียวนี่วายอย่างนี้ครับแต่ต้องจ่ายด้วยนะโอ้โหเสียดาย มันไม่คอมโบมาอีกหกร้อยครับผม เออ มา แล้ว free game รออยู่แล้วครับผมมาเลย ยังไงว่ามา สิบหมุนนะครับผมมาดูกัน ตึกตึกตึกขออีกขอแถวนี้อีกแถวหนึ่งได้ปะ หรือมาอีกสองแถวตรงนี้เลยตรงกลางสามแถวเลย ถ้ามาสามแถวนี่คือโอ้โหตบเข่าฉาดเลยนะครับผม ตบเข่าฉาดเลย มา มา สวยงามแล้วคิว สวยงามแล้วอะไรต่อไม่มีนะครับผม แม่เสียดายจริงๆ มา สุดยอดคิว สวยงาม มาโอ้โหแล้วเค เคลอยมันแผงเลยอ่ะ มีโอกาสอยู่นะแถวสามเนี่ยมีโอกาสสวยงามแล้วประทัดลงมาครับผม แล้วมาเพิ่มอีกครับผมสวยงามแล้วอะไรลงมาอีกไหมโอ้โหคิว วายอุตส่าห์มาเพิ่มนะครับผมโอ้ไม่เป็นไร หนึ่งพันห้าสิบหกไปขอเพิ่มบิตสักนิดนึงนะครับผมเป็นสี่สิบนะครับผม เหมือนเดิมที่เราเคยเล่นกันนะครับผมบาทเอ้ยร้อยละบาทนะครับผมอืมมา ตึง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 เข้า free game อีกแล้วนะครับผมมาดู free game รอบนี้มันจะเป็นยังไงนะครับผม มา เอ จ่ายไปโบเข้าไปแล้วอะไรต่อ ไม่มี ค้างไว้ เพื่อนค้างไว้ค้างไว้จนกว่าเองจะจ่าย เอาจริงอยากได้วายมาเพิ่มนะนี่วายมาเพิ่มครับผม สวยงามมากแล้วโอ้โห ดอกนี้น่าจะแรงดอกนี้น่าจะแรงขอตัวแพงๆสองแถวนี้ ขอตัวแพงๆสองแถวนี้ โอ้โหแล้วมันหายไปเลยอะเสียดาย แต่ก็ได้อยู่ เก้าร้อยสิบสองครับผม โอเค ไปกันต่อแถวสามมีโอกาสอยู่นะแถวสามอ่ะมีโอกาสอยู่ โอเคแล้วคิวช่องสามมาไหมโอเคไม่มาไม่เป็นไร เพลงเพราะมากเลยนะครับเกมนี้ตึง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 โอ้แล้ววายมาแล้วครับผมบึ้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 ม โบ๊ะเข้าไป ไม่มีอะไรต่อ <laughs> แต่ไม่เป็นไรวายเราก็ยังค้างไว้อยู่นะครับผม <coughs> คิวต่อมา สวยมากแล้วอะไรต่อเจได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไร บึ้มเข้าไป สองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับผม แม่มันมาได้ขนาดนี้แล้วก็ไปดีครับไปต่อครับผม เพิ่มบิตใส่ต่อเลยครับผม โอ้ย โอ้ยพันห้าดอกเดียว ตัวแพงนะครับผมหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้านะครับดอกนี้ โอ้ยมา มา โอ้ยเสียดายคิว สอง big win รัวๆครับผม เออสองแถวเงี้ยมีโอกาสนี่คิวเคมาต่อสวยงามมากแล้ว scatter ลงไหมไม่ลง ดูครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสวยงามประทัดสวยงามอีกพันห้า พาทุนมาสองพันเองนะครับเนี่ยหนึ่งพันห้าร้อย มา ขึ้นสองหมื่นพอเลย อ่า ตึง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 เพลงเพราะมากเลยนะครับเกมนี้ มา วีแล้วขอ Y เพิ่มอีกได้ไหมอ่ะอีกแถวหนึ่ง A เต็มแผงเต็มกระดาน ดอกเดียวพันสอง อู้ดอกเดียวอีกแปดร้อยดู เนี่ยครับถ้ามันมี Y มันจะจ่ายแพงครับผมอุ้ย เห็นไหมครับโอ้โหมี Y นี่บงบะบกบะเลยนะครับผม อืมแปดหมุน ยังไง Y จะลงมาอีกไหม Y จะลงมาอีกไหม ยังไงครับผม สวยงาม โป๊ะเข้าไปโป๊ะเข้าไป ยังไงครับ ยังไงสวยงาม แล้วอะไรต่อหืม อะไรต่อ โอ้โหไม่เป็นไรครับผม สี่พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โอเคตามสัญญานะขึ้น สองหมื่น เราจะเลิกเลยนะครับผม ไม่อยู่แล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่กล้วยด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะบ๊ายบายจ้า